จากยะลาและสู่กทม มุ่งทำงานเบื่อตัดยางละขอมาเสี่ยงดวง มาแอบเพื่อนฉันก็มาอยู่จนร่ำรวยได้มีแฟนสวยและที่ห้างเดอะมอลล์ ก็เลยมาและเสียงดวงเหมือนมันเพื่อจะดี เลิกเอ็มบีและด้วยใจเราเอง หวังไว้สักวันหาเงินไว้เสือร่นเก่งคำที่สาวสาวและทั่วกทมเอารับมาครับ โอ MB โอ้ไม่เอาแล้ว MB
โอ้ โอ้ เรียงไปครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมTONNAM หกล้อพัทลุงนะครับ วันนี้พามาเที่ยวเขื่อนจังหวัดพัทลุงครับ เขื่อนอ่างแก้วผม ตอนนี้นั่งแพครับผม ครับ สายรถไถครับเครื่องคูโบต้าผม สตาร์ทแล้วไป มาแล้วครับ มาแล้ว ตอนนี้ล่องไปแล้ว ล่องไปแล้วครับ ไป บรรยากาศแห่งน้ำครับไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว นี่ ไปแล้วไป ครับ ดู เครื่อง ออกจากฝั่งแล้วผม เครื่องตัวเหลืองครับช่วยดันแรงดันครับตัวนี้ เนี่ยแล้วก็จับใบพัดหมุนเอา แบบนี้เลย อันนี้มีเครื่องเสียงด้วยครับลองเปิดเพลงด้วย มาแล้ว นัวฝั่งเราอยู่นู้นเราออกมาแล้วไป โอ้ โหครับ มาดูครับ ร้อย บรรยากาศ เอา
สายย่อสายย่ออยู่ตรงไหนย่อลงไปเลย
ไปแล้ว อันนี้จะไปช้านะครับ นี่ครับ น้ำสวยน้ำสวย บรรยากาศคึกคักครับผมบรรยากาศที่เราพี่ๆที่มาครับผมครับ ถ่ายรูปนะครับส่วนผมถ่ายคลิปครับ โอ้โห สุดยอดครับทุกคน นี่ครับ รั่วรั่วรั่ว พันก่อนแล้วพันก่อน เครื่องคูบูต้านะครับ ดีเซลครับดีเซลคูบูต้าดีเซล เครื่องดีเซลครับ ไปเลย ผ่านไปเลย เครื่องแรงมาก บรรยากาศสนุกสนานคึกครื้นครับ เนี่ย ไปเลย เนี่ยครับบรรยากาศ น้ำสวยครับ <coughs> น้ำสวย ครับ น้ำใสนะครับ
รักเธอมา ชาวหัวใจ5,000 5,000ฝากไว้5,000นะ5,000เดี๋ยวก่อนเราต้องเฮไหมอ่ะน้องแดนได้5,000
Ika budak kini. Ika duka. Ika.